สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งข้าวครับ เบิ่งข้าวนาที่หว่านไว้ กำลังงามเนาะครับเนาะ บรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อแลงเนาะ ข้าวเขียว ฝนก็กำลังมา แต่ว่าบ่แฮงเนาะครับเนาะ ฝนบ่แฮงทางนี้ บ่ค่อยมีฝนปานใด แต่ว่าก็ยังไค ดินซุ่มอยู่ ข้าวก็งามแด่อยู่ บรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะ ธรรมชาติของทุ่งไฮ่ทุ่งนา ชาวไฮ่ชาวนาเฮา อยู่ตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ มีความสุขไปจั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ข้าวมีหลายอยู่หม่องครับผม หลายไร่อยู่ ทางนี้ก็สวนยางเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็เป็นทุ่งนา ปลูกข้าวปลูกยาง ต้นมะม่วงก็มี โอ้ อุ้ย มีฮอดเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย มันแดด เฒ่าถิ่มเบิด บ่เห็นมัน ติโถ เสียดายเด้ ตาย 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 บ่ได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ถ้ามาเบิ่งได้อยู่เด้นี่เนาะ แกงได้อยู่เด้นี่ แกงได้นะ โอ้ เฒ่าเบิด โอ้ แม่นเบิด โอ้ บรรยากาศนำไฮ่นำนาก็ส่ำนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ ลมเย็นๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน